สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันกับเฟย์อีกแล้ววันนี้เฟย์จะมาแต่งหน้านะคะ โดยใช้เวลาเพียงแค่ 3 นาทีให้ได้ดูกันนะต้องบอกเลยว่าคลิปนี้นี่คือแบบว่าทำเพื่อความสนุกสนานนะคะ แล้วก็เห็นว่าหลายๆ คนอยากดูนะคะ ก็เลยจัดให้ตามคำขอเลยนะคะ แล้วก็คือเฟย์ดูคลิปของพี่ๆบล็อกเกอร์หลาย ๆ ท่านนะคะ คือเขาแบบแต่งแล้วก็แต่งออกมาได้สวยงาม บางคนนี่คือคิ้วเป๊ะมาก ปากมาคิ้วมาแก้มมาคือทุกอย่างคือสวยงามเลยนะคะ คือเหมือนแบบใช้เวลาเป็นชั่วโมง แต่ที่จริงแล้วใช้เวลาแค่ 3 นาที แต่ว่าเฟย์เองเนี่ยก็แต่งออกมาได้ประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ได้สวยเท่ากับคนอื่นๆนะคะ แต่ก็ถือว่าผ่านอยู่ ก็ถ้าอยากรู้แล้วว่าลุคนี้เนี่ยเฟย์ใช้เวลา 3 นาทีได้ยังไงนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ
2
เริ่ม ตอนนี้จับเวลาแล้วนะคะ เริ่มจาก BB ก่อนเลย <gasps> เวลาไปเร็วมากเลย อ้ายจะทันไหมนะ จะไม่อธิบายอะไรมากนะคะ จะแบบว่าแต่งแต่งไปเลย ตายแล้วตายแล้ว ทันว่าเนี่ย คือหน้าตาเฟยอาจจะไม่สวยเท่าแบบเวลาทำ howto นะ เพราะนี่คือแบบ ชีวิตจริงมันต้องรีบแบบนี้แหละ คือปกติไม่ค่อยรีบขนาดนี้นะคะ จะแบบว่าใช้เวลานานกว่านี้ <gasps> 2 นาทีกว่าแล้ว โอ้ยตายแล้วตายแล้ว เหลือแค่2 นาทีแล้ว อุ้ยตบหน้าตัวเอง ตามด้วยแป้ง อุ้ย ต้องรีบแล้วค่ะ อย่าพูดมาก ทำอะไรต่อ เขียนคิ้วก่อน เขียนคิ้ว คิ้วไม่น่าจะทันนะเนี่ย โอ้ยตายแล้ว วันนี้จะเขียนอย่างเดียวไม่มีการเก็บรายละเอียดนะคะ เดี๋ยว ไม่ทัน โอเคนี้ก็เหนื่อยแล้วเนี่ย ตายแล้วตายแล้วคิ้วคิ้วคิ้ว อ้ายเหลืออีก1 นาทีเอง ไม่ทันแล้ว คุณพระ อะไรต่อ ทาตาทาตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน โอ้ยรีบมากเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมเขาทำกันได้อะทำไมเรา รู้สึกเราไม่ชินเลย นี่ยังจะมาพิถีพิถันอยู่นะเนี่ย ทำอะไรต่อปัดมาสคาร่าเลยนะคะ วันนี้ ไม่กกไม่กรีด ถ้าเหลือเวลาค่อยกรีดนะ ปัดไว้ก่อน ให้มันดูแบบมีอะไรนะ อะไรต่อ โอ้ยลืมลืมลืมปัดแก้มปัดแก้ม อุ้ย ปัดแก้มสีชมพูเลย เฮ้ยยังพอมีเวลานะ ตอนนี้ปัดแก้มไปก่อน เหนื่อย อะไรต่อ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว เสียดิ้งเสียดิ้งเหลือเวลา50 วิ50 กว่าวิ50 กว่าวิแล้ว โอ้ยไม่กี่ละอายไลเนอร์เนี่ย shading ก่อน เดี๋ยวหน้าไม่เรียว นี่ยังจะมีเวลาทำหน้าเรียวอยู่นะ โอ้ยจมูกก็ไม่ทันแล้วทำอะไรต่อ ทา lip เลยทา lip สีชมพูเลยนะคะ เหลือ30 วิ โอ้ย อีก30เฉียดจมูกแล้วกัน โอ้ยเปิดยาก20 วิ ไม่กี่แล้วอะไรเนื้อ <laughs> มันไม่ทันแล้วเนี่ยมันเหลือ10 วิเอง โอ้ยทำไมเขียนคิ้วอะช้ากินเวลามากเลย โอ้ยทาตาอีกนิดนึง โอ้ย5 วิแล้ว5 วิ 5 4 3 2 1เอา <laughs> หมดเวลาเราเสร็จก่อนเวลานิดนึงนะคะแต่ว่าแต่งไม่ได้ครบมากแต่ก็ออกมาโอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าโดยใช้เวลาเพียงแค่3 นาทีจะไม่ได้หายใจเลยเพราะว่าเวลามันน้อยมากเลยนะคะแล้วก็เวลาเดินไปอย่างรวดเร็วซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าลุคที่ได้เป็นยังไงเป็นประมาณนี้แหละนะคะก็เหมือนลุคปกติเวลาเฟยแต่งออกไปข้างนอกนั่นแหละแต่ว่าเฟยจะแต่งเรียบร้อยกว่านี้อันนี้คือยังไม่ค่อยเรียบร้อยเพราะว่าเรารีบนะคะว่าอายไลเนอร์ไม่ได้กรีดเพราะว่ามันไม่ทันแล้วนะคะตอนแรกคือกะว่าจะกรีดอายไลเนอร์เพราะว่าเห็นหลายคนกรีดได้แล้วก็คิ้วก็เขียนได้เป๊ะนะคะแต่ว่าเฟยก็อาจจะไม่ได้เป๊ะมากก็ถือว่าโอเคนะคะมันไม่ได้เลอะเทอะแต่ว่าก็ไม่ได้เรียบร้อยไปซะทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะเฟยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ทุกๆคลิปเลยนะคะถ้าเกิดว่าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เฟยด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วหวังว่าจะสนุกสนานนะคะนี่คือแบบคนทำนี่เหนื่อยพอสมควรเลยเพราะว่ารีบสุดๆเลยนะคะแล้วก็คืออาจจะไม่ได้สวยอะไรมากนะคะแล้วก็ไม่ได้แต่งจัดเต็มอะไรมากมายนะคะเพราะว่ามันไม่ทันจริงๆแล้วก็เฟยไม่เคยแต่งหน้า3 นาทีมาก่อนเลยไม่เคยจับเวลานะคะก็หวังว่าจะชอบนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วนะคะอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของเฟยด้วยนะคะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย